ดีครับ อยู่กับผมไอซ์อยู่กับรายการใหม่เกมฟรี ก็คือผมจะเอาเกมฟรีใน Steam มาเล่น เกมฟรีที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ หนึ่งวีหนึ่ง แอล โอ แอล เป็นเกมที่เหมือนเกมหนึ่งที่คุณรู้จักกัน ผมไม่บอกว่าเกมอะไรแต่มันก็เหมือนเกมนั่งเลยแต่ว่ามันไม่กินสเปค ก็ดูสิ มันไม่กินสเปค เราไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่า ร่างอะไรบ้านหลังสีฟ้า
ไปแล้วสมองมัน
สีฟ้าอะไรวะสีแดงเว้ย เฮ้ย
Nope.
เอออุ้ยมีฮอตปิงปอง อืม อุ้ย ปืนอะไรอ่ะ อุ้ยเชี่ย headshot อุ้ยเห็นเขาละ อืม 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 เจาะ เจาะ อุ้ย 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 โคตรแรง กินยาแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อน มา เอาไหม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 ครับ เอาไหมเมื่อกี้ผมอ่อนให้เฉยๆแหละ มาละ มาละ สนุกไหมผมว่าสนุกนะครับ โดยเฉพาะคนอย่างผมเนี่ยที่เล่นกาก เวลาแบบอยากหัวร้อนอ่ะ เข้าใจป่ะมีอยากหัวร้อนก็มาเล่นเกมนี้ เพราะผมเล่นกาก แล้วก็ต้องมาเจอคนที่แม่งเล่นโคตรพ่อโคตรแม่โหดอ่ะ <laughs> แม่งโคตรเก่ง ยิงทีเดียวกูตายเลยอ่ะ <laughs> ไม่ดิ สู้ไม่ได้เลย ถ้าเกิดใครอยากหัวร้อนนะครับจวนมาเล่นเกมนี้สำหรับผมคิดว่าให้คะแนนเท่าไหร่ครับผมให้คะแนน สี่จุดห้า นะครับ อีก ศูนย์จุดห้า เป็นหายไปไหน เกมมันไม่สมจริงครับ อืม แค่นั้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ